หัวข้อที่สอนในวิชานี้จะเน้นเรื่องแนวความคิดเรื่องการเมืองและนโยบาย ความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับนโยบายสาธารณะ แล้วก็การเมืองและนโยบายของประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ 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 หัวข้อที่สอนในวิชานี้จะเน้นเรื่องแนวความคิดเรื่องการเมืองและนโยบาย